สวัสดีครับ แฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ได้เปิดโอกาสให้ สื่อมวลชนนะครับ เข้าไป บันทึกภาพแล้วก็ถ่ายทำความเคลื่อนไหวของ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยว่ามีการฝึกซ้อมเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ เราจะเห็นภาพ ที่เผยแพร่กัน จะมีอรอุมา สิทธิรักษ์นะครับ ก็คืออดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่ได้เข้ามาช่วยฝึกซ้อม นักตบสายเลือดใหม่นะครับ ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย และเธอได้ให้สัมภาษณ์ว่า ออนมาช่วยซ้อมน้องๆ ระหว่างที่น้องไปแข่ง วี เอ็น แอล หนูก็มาซ้อมกับชุดที่สอง เพื่อเตรียมพร้อมอยู่เสมอ หลังจากกลับจาก วี เอ็น แอล หนูก็จะมาช่วยน้องซ้อมต่อเนื่องด้วย นอกจากนี้ยังเข้ามาออกกำลังกายดูแลตัวเอง หลังจากเพิ่งผ่าตัดมาด้วย ส่วนแมตช์ในเอเชียก็ไม่เชิงว่าจะมองข้าม ก็อยากให้น้องนำสิ่งที่ทดสอบใน วี เอ็น แอล มาปรับใช้ในรายการนี้น่าจะดีขึ้น หรือจะ drop ลง จากที่ซ้อมร่วมกับน้องมา ทุกคนมีพัฒนาการ ทั้งเรื่องระบบทีม ความคล่องตัว จากที่มาซ้อมทุกคนมีพัฒนาหมดเลย และที่สำคัญคือ เล่นบอลเร็วมากและตีบอลแรงมากนะครับ ก็ ยังไงก็เดี๋ยวลองฟังเสียงเจ้าตัวพูดกันแล้วกันนะครับ
โซเชียลเห็นน้องออนมาซ้อมให้กับ เพื่อนๆน้องๆในทีม แบบนี้บ่อยไหมคะ
ก็มาช่วยซ้อมน้องๆค่ะ ก็ตั้งแต่น้องกลับมาจาก วี เอ็น แอล แล้วก็ตอนที่น้องๆไปแข่ง วี เอ็น แอล หนูก็มาซ้อมกับน้องๆที่เป็นชุดที่สองที่เตรียมพร้อมอยู่อะค่ะ ใช่ค่ะ
มาดูแลหน่อย ไม่ได้ อะไรมาช่วยดูน้อง
ก็ จะบอกเงี้ย <laughs> ก็มาออกกำลังกายด้วยมาดูแลตัวเองด้วย เพราะว่าหายจากการผ่าตัดมาก็จะได้มาช่วยน้องๆมาฝึกซ้อมให้น้องๆด้วยอะไรด้วยค่ะ
ๆค่ะแสดงว่าก็เป็นคนหนึ่งที่ได้สัมผัสกับ
ใช่
ทีมชุดนี้มองยังไงบ้างหลังจาก วี เอ็น แอล ไปแล้ว
ก็ตั้งแต่หลัง วี เอ็น แอล ก็ยังไม่ได้มีแมตช์แข่งอะไรมากนะคะ หนูคิดว่าแมตช์ต่อไปจะเป็นแมตช์แข่งอีกรอบหนึ่งก็คือในระดับของเอเชียเรา หนูคิดว่า จะถามว่ามองผ่านเลยไหมมันก็ไม่ไม่สามารถมองผ่านได้เพราะว่าวอลเลย์บอลมันมีอะไรที่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเวลาค่ะ ก็อยากให้น้องๆ เขาเรียกอะไรอะ ดูแลตัวเองแล้วก็เอาผลที่ตัวเองเคยทำมาจาก วี เอ็น แอล อะค่ะ ก็เอามาทดสอบต่อในเอในเอเชียของเราอะค่ะว่าจะดีขึ้นหรือว่าจะ drop ลงหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ก็เอามาดูในแมตช์เนี้ย ได้ดีค่ะหนูว่า
มาซ้อมอยู่กับเขาเห็นพลังตกอะไรแล้วเนี่ย คิดว่าตอนกับหลังและตอนเนี้ยตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็หนูคิดว่าน้องๆมีการพัฒนามากนะคะ เพราะว่าระบบทีมระบบการคล่องตัวทุกอย่างหนูคิดว่าดีขึ้นเยอะมากค่ะ จากที่หนูมาซ้อมกับน้องๆค่ะ ทุกคนมีพัฒนาทุกคนเลยค่ะ ทั้งลิเบโร่ทั้งบอลตี ทุกคนคือโค้ชให้เล่นบอลเร็วมากขึ้น หนูเห็นน้องๆตีบอลโหค่อนข้างที่จะแรงค่ะ <laughs> แรงมากด้วย
โค้ชก็เรียกกลับไปใหม่เนี่ยตามน้องทันไหม
<laughs> อุ้ยอายุเยอะแล้วค่ะไม่ทันแล้ว แต่ก็ไม่แน่นะคะ ลองเรียกโค้ชมาดูว่าทันหรือเปล่า <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่คำถามสุดท้ายนี่ก็ เรียกรอยยิ้มได้เลยนะครับ อ่า ก็อรอุมาถูกถามว่าให้กลับมาเล่นตอนนี้จะไล่ตามน้องทันไหม เจ้าตัวก็แบบ ตอบแบบติดตลกนะ อุ๊ย อายุเยอะแล้วค่ะ ไม่ทันแล้วค่ะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็บอกว่าลองเรียกโค้ชมาดูสิว่าจะทันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ครับ ก็วันนี้ก็ เอ่อ มาอัปเดตเรื่องของวอลเลย์บอลหญิงไทย แล้วก็ เรื่องราวของอรอุมา สิทธิรักษ์นะครับ หนึ่งในเจ็ดเซียนที่พวกเรายังคิดถึง ก็วันนี้ก็ถือว่าได้มาช่วยซ้อมให้กับน้องๆนะครับ เธอก็ยังติดตาม ช่วยเหลือน้องๆมาอยู่ตลอดนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดติดตามช่องลุงโจนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องลุงโจ Sports อีกต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ